สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 510 มื้อนี้เฮามาประกาศหาสปอนเซอร์ <laughs> เฮามาประกาศหาสปอนเซอร์ อยากได้อันนี้ อยากได้ไอ้อัศวินขับเคลื่อน อัศวินจักรกลร่างแรกกับหินปลุกตื่น โอ้ หินพัฒนา หินพัฒนาตอบแทนฮีโร่ หินพัฒนา ขาดอยู่อันหนึ่ง มันขาดอยู่ 40 ใบ หาสปอนเซอร์ก่อน เผื่อมีคนใจดี หาสปอนเซอร์ ขาดตัวแรกเว้ย แพ็คก็บ่ทันได้ซื้ออยู่ เพราะว่าเฮาสายฟรีเนาะ บ่ได้เติมเงินอยู่ บ่ได้เติมเด้ เซิร์ฟนี้สายฟรี สายฟรี โอ้ย โอ้ย ตั๋วดำ 10 ใบเด้ อยากได้เด้เนาะ ไม่ใช่เติมมาหลายบาทอยู่ ค่อยสิได้นี่ หาสปอนเซอร์เซิร์ฟ 510 อยากได้อัศวินขับเคลื่อน สิมาเฮ็ดคอ เพราะว่ามันบ่มีคอ คันได้มานี่ก็คือสิแจ๋วเลยเซิร์ฟนี่ เอามาแทนไอ้จักรพรรดิเด็กนี่ ก็สิเป็น เติมปึ๊บก็สิเอาคิงอะตอมิกลูกรักข่อย หาสปอนเซอร์เซิร์ฟ 510 มา เฮาสิมาตบสมาชิกกิลด์กันอีกครั้ง บ่เฮ็ดหยังละข่อยนี่ ตบอย่างเดียวสมาชิกนี่ <laughs> กระสอบทรายประจำเซิร์ฟ มื้อนี้บ่ตบแล้ว ปล่อยไว้แล้ว โอ้โห อันนี้นะ สู้บ่ได้แท้ๆ เลยเด้อนี่ 3 ล้าน 9 นี่ อัศวินขับเคลื่อนกับไป สู้ได้ คันข่อย 3 ล้าน 9 ข่อยก็สู้ได้ คัน โอ้ บ่ตายเนาะ ลืมข่าว อันนี้ก็ตบแล้ว เอส โอ้โห เขาเอสอีหลีวะ มา นี่ก็ฟูบุกิสายแบกตัวนี้ ฟูบุกิ SSR นะ นี่ จบเลยนี่ สับตัวนี้ไป ชนะ <laughs> สับตัวนี้คือชนะเลย เชื่อข่อยบ่ ข่อยสับตัวเดียวนะ ข่อยชนะเลย กัดก่อนไป โอ้ บ่ติดอีก บ่ติดกัดก่อน โอ้โห ฝังสีเงาโชะเข้าไป ตุ้ม ระเบิดตุ้มตุ้ม <laughs> ระเบิด ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย หาสปอนเซอร์ไสน้อ เซิร์ฟ 510 นี่เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการหาสปอนเซอร์มาเติมเซิร์ฟ 510 ไปแล้วครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ